สมาคมกู้ภัยห้วยยอด สังกัดมูลนิธิกุศลสถานตรัง ขอเชิญพี่น้องคลาสสิก และประชาชนทั่วไป ร่วมงาน สองล้อรวมพลช่วยคนกู้ภัย หัวใจคลาสสิก ในวันเสาร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สนามโรงเรียนห้วยยอดกลึงวิทยาคาร ตั้งแต่เวลาบ่ายสี่โมงเย็นเป็นต้นไป วัตถุประสงค์ของการจัดงาน เพื่อสมทบทุนต่อเติมอาคารสำนักงานหน่วยกู้ชีพบรรเทาห้วยยอด และจัดซื้ออุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย และร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงทะเบียนเข้าร่วมงานท่านละ สองร้อย บาท รับอาร์มผ้า สติกเกอร์ ป้ายแขวนคอ อาหารและเครื่องดื่มฟรี หางบัตรเข้างานเขียนชื่อร่วมชิงรางวัล รางวัลที่หนึ่ง รถจักรยานยนต์ Honda Dream ร้อย พร้อมทะเบียนจำนวนหนึ่งคัน รางวัลที่ สองถึงสิบ เสื้อที่ระลึกสวยๆ จากงานสองล้อรวมพลช่วยคนกู้ภัย สนุกสนานกับการแสดงจากวงดนตรีของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ห้วยยอด และวงกิ่งคอยบนเวทีตลอดงาน ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่พี่ดิดบรรเทาห้วยยอด โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด สาม หก ศูนย์ สี่ หรือที่ดีเจบาวรินบรรเทาวังวิเศษ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม สี่ ศูนย์ ทำตัวให้ว่างแล้วมาเจอกันให้ได้นะครับ
ก็รถผมมันเก่า ก็พวกเราหัวอกรถเก่า